คลิปนี้นะครับเพื่อนๆผมจะมาอธิบายเกี่ยวกับ skill นะครับหรือไอเทมผูกชะตาพวกนี้นะครับว่าทักษะพวกนี้ครับมันทำอะไรได้ อย่างเช่นอัญเชิญนะครับพันธะก่อหนักอะไรพวกนี้เป็นต้นนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่หรือผู้เล่นเก่าก็ตามที่ยังไม่รู้บางอันนะครับว่าอันไหนทำอะไรได้ คลิปนี้ผมก็จะมาบอกละเอียดเลยนะครับว่าอันไหนทำอะไรได้ ถ้าผิดถูกประการใดก็ขออภัยเพื่อนไปด้วยนะครับ อย่าลืมฝากร้านเติมเกมมาจะติกเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับผมเติมเร็วปลอดภัยมั่นใจได้ 100%ไม่มี refund นะครับจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายเปิดทำการ 24 ชั่วโมงสามารถคลิกลิงก์ได้ที่ใต้คลิปผมเลยนะครับเพื่อนๆนะหรือไม่นะครับก็ส่งข้อความก็ได้นะครับที่หน้าเฟซนะครับหรือสแกนบาร์โค้ดได้ที่หน้าจอเลยเพื่อนนะสะดวกรวดเร็วนะครับติดต่อได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับเพื่อนๆไม่ว่าจะเติมเกมไหนนะครับ สอบถามได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับเพื่อนนะฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับร้านเติมเกมมาจาติกนะครับเพื่อนๆนะ สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PINK ARKAZA นะครับถ้าชอบใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง PINK ARKAZA ด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับที่อยากจะสนับสนุน ช่องของผมนะเพื่อนๆสามารถสนับสนุนได้ที่ใต้คลิปเลยเพื่อนนะไม่ว่าจะเป็นการสมัครสมาชิกนะครับตรงนี้นะครับหรือว่า ผ่านระบบนะครับทิปหมีก็ได้นะครับหรือสายตรงโดยประสงค์ออกนามหรือข้างใต้แชทตรงรูปตัว S ตอนที่ผมขึ้นไลฟ์สดก็ได้นะครับไม่ว่าช่องทางไหนก็แล้วแต่มาถึงผมแน่นอนช่องทางนะครับฝากเพื่อนๆไปด้วยนะครับผม เพราะมันมีบางอันที่ผมก็ยังไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกันนะครับแล้วก็จิตวิญญาณของแต่ละอันนะครับบอสแต่ละตัวมันทำอะไรได้นะครับผม ไปถึงอันแรกกันเลยครับมาดูตรงนี้นะครับ ราชาหมูป่านะครับจิตวิญญาณของราชาหมูป่าเข้าสู่สถานะโกรธเมื่อได้รับความเสียหายนะครับเพื่อนเมื่อเราโดนตีนั่นเองส่วนฝ่าวงล้อมนะครับเพิ่มความเร็วเมื่อคุณใช้ทักษะแดชเพื่อนๆครับถ้าเกิดว่าเราไม่แน่ใจเราก็มาดูตรงนี้นะครับว่ามาทำอะไรนะทำอะไรได้นะครับฝ่าวงล้อมนะครับสร้างความเสียหายทั้งหมดนะครับ 25% ความเร็วในการโจมตี 25% แล้วก็ความเร็วในการวิ่งอีก 25% นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณต้องการนะครับวิ่งเร็วนะครับเพื่อนๆคุณก็มาใส่ตัวนี้นะครับ ตัวต่อไปครับ จิตใจแน่วแน่นะครับก็คล้ายๆว่าครับลด cooldown นะครับที่เหลืออยู่ของทักษะคุณนะครับเมื่อคุณสังหารศัตรูนะครับส่วนจิตวิญญาณไอ้แก๊งฮาวาดตัวนี้นะครับดีมากๆเลยนะครับบวก critical นะครับให้กับพันธมิตรนะครับแต่ critical ของคุณนะครับจะทำความเสียหายนะครับน้อยลงนะครับแต่ลดความเสียหาย critical ของคุณลงเองนะครับง่ายๆครับผมส่วนนะครับหอยทากนะครับตัวนี้สมาธิเอาไปทำอะไรได้ก็คือลด cooldown นั่นเองครับจิตวิญญาณหอยทากนะครับสกัดกั้นความเสียหายและโจมตีสวนกลับด้วยหนามแหลมคล้ายๆว่านะครับคุณโดนโจมตีปั๊บมันก็จะสวนกลับเลยเป็นเคาน์เตอร์ประมาณนั้นนะครับเคาน์เตอร์นะครับ ตัวนี้นะครับลด cooldown ส่วนแผ่ไพศาลนะครับ skill ตัวนี้สำคัญเลยนะครับเมื่อคุณใส่นะครับจะทำให้ skill คุณนะครับใหญ่ขึ้นครับใหญ่มากๆเลยนะเหมือนตอนที่ผมใช้ดาบนะครับ <laughs> นั่นแหละครับจะทำให้ใหญ่มากๆเลย การโจมตีปกติมีโอกาสทำให้เกิดการโจมตีชาร์จนะครับตัวนี้เพื่อนๆครับมันสามารถนะครับทำให้ชาร์จเวลาเรากดค้างใช่ไหมครับเพื่อนๆครับนั่นแหละครับมันจะทำให้เรานะครับกดติดเลยเอาง่ายโดยที่เราไม่ต้องชาร์จนั่นแหละครับสำหรับ จิตวิญญาณนะครับ Snapper Claw คิตตันนะครับ ตัวต่อไปเมื่อนะเกาะน้ำนะครับสร้างความเสียหายนะครับโจมตีนะครับต่อผู้ถูกโจมตีคล้ายๆเคาน์เตอร์เลยนะครับคล้ายๆเคาน์เตอร์เลยแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากรู้ละเอียดว่ามันบวกอะไรให้นะครับมันจะมีค่าสถานะบวกให้ด้วยเหมือนอย่างที่ว่านะครับวิ่งฝ่าวงล้อมอะไรพวกนั้นก็ลองไปใส่ดูแต่อันนี้ผมจะมาบอกคร่าวๆว่าไหนทำอะไรได้หรือว่ามันใช้กับตัวละครตัวไหนดีนะครับก็ลองฟังกันไปเรื่อยๆนะครับสำหรับจิตวิญญาณหนอนทรายนะครับลดความเสียหายการโจมตีทั้งหมดนะครับโดยเฉพาะจากด้านหลังนะครับก็ตามที่มันบอกเลยคือนะครับลดการโจมตีนะครับถ้าเกิดว่า monster เข้ามาข้างหลังเรานะครับมันก็จะตีเราเมื่อเบาลงครับ อัศวินนะครับไม่คณามือนะครับเพิ่มการสร้างความเสียหายมากขึ้นสำหรับศัตรูที่มีพลังชีวิตเต็มนะครับตัวนี้มันไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่นะครับคือถ้าบอสเลือดเต็มๆคุณจะตีแรงแต่เมื่อบอสเลือดลงไปแล้วนะครับคุณ damage คุณเท่ากับว่า buff ตัวนี้ก็ใช้ไม่ได้แล้วตีแรงแค่ช่วงบอสเลือดเต็มอย่างเดียวนะครับ ส่วนจิตวิญญาณนะครับการโจมตีประชิดจะทำให้เกิดนะครับการทุบเป็นครั้งคราวซึ่งความเสียหายรุนแรงก็คือนะครับจะติดค่าสถานะนะครับอย่างเช่นนะครับเหมือนเราตีไปนะครับเกิดแผ่นดินไหวอะไรพวกนี้ขึ้นมานะครับอันนี้สมมุติได้ฟังนะครับแบบนั้นเป็นต้นแต่ว่าถ้าเกิดว่าคำว่าเกิดเป็นครั้งคราวเนี่ยครับเพื่อนๆครับ การโจมตีนะครับเกิดเป็นครั้งคราวแสดงว่าออกยากนะครับแสดงว่าออกยากนะครับ รวมศูนย์นะครับเพื่อนๆก็การโจมตีนะครับทักษะเมื่อฟังคำว่าทักษะให้ดีนะครับทักษะคือ skill ที่อยู่ในตัวเรานะครับเพื่อนๆไม่ใช่ skill ที่ว่าเราตีแล้วอย่างผมใช่ไหมครับกด skill charge แล้วมันหมุนแบบนั้นไม่ใช่ทักษะนะครับคือทักษะที่อยู่ในตัวละครคุณคือทักษะพวกนี้ครับ นี่ครับ ทักษะพวกนี้นะครับ นี่นะครับมันจะทำให้ skill นะครับ แคบลงแต่ว่าเพื่อนๆครับมันจะทำให้นะครับแรงขึ้นครับรวมศูนย์นะครับนั่นแหละครับ ระยะความกว้างนะครับก็คือตรงข้ามกับแผ่ไพศาลนั่นเองแต่ทำให้แรงขึ้นนะครับ โชคบังเอิญเนี่ยตัวนี้ครับเพื่อนๆครับจิตวิญญาณตัวนี้โชคบังเอิญนะครับของเพื่อนนะผมยังไม่ทราบนะครับตัวนี้นะครับว่าโชคบังเอิญตัวนี้จริงๆแล้วมันทำอะไรได้นะครับยังเป็นที่ถกเถียงกันอยู่นะครับว่าโชคบังเอิญตัวนี้ทำอะไรได้นะครับขอข้ามไปก่อนนะครับไอ้ตัวนี้นะครับไม่ทราบนะครับว่ามันทำอะไรได้จริงๆนะครับ พยายามหาอยู่เหมือนกันแต่หาไม่เจอครับ <laughs> โหดเหี้ยมนะครับมอบโบนัสโอกาส critical นะครับแล้วความเสียหาย critical ก็ตามที่มันบอกเลย เพิ่มความเสียหายจากธาตุไฟมากขึ้นและการโจมตีทำให้ถูกไฟเผาด้วยตนเองนะครับหมวกของแอมเบอร์ตัวนี้นะครับเพื่อนๆครับถ้าเกิดว่าคุณใส่จิตวิญญาณของมันมานะมันจะเผาตัวเองมันเหมาะกับอาชีพนะครับไอไฟลวกครับผมเรียกไอไฟลวกก็คือ Pyro นั่นเองอาชีพ Pyro นะครับเขาจะใส่เซตตัวนี้นะครับของเอมเบอร์เวิร์กนะครับก็คือไอ้บอสมังกรไฟนั่นแหละครับแต่ว่าใส่แล้วเมื่อพอเราคุณโจมตีนะครับมันจะไฟตัวนี้ครับมันจะเผาตัวเองตายนะครับเพราะฉะนั้นนะครับอาจจะต้องใส่นะครับต้านทานไฟนะครับหรือนะครับทำให้เลือดตัวเองเยอะขึ้นนะครับส่วนไออาชีพไฟลวกนะผมเรียกว่าอาชีพไฟลวกครับ <laughs> ส่วนอันต่อไปนะครับแกนเยือกเย็นก็คือนะครับเวลาตีออกไปเมื่อนะมันจะระเบิดตูมตูมตูมออกมานะครับมีโอกาสนะครับระเบิดไอแกนตัวนี้ออกมานะครับ แล้วก็จะสร้างความเสียหายนะครับธาตุเย็นต้านทานความเย็นนะครับมีโอกาสวิถีกระสุนธาตุนะครับที่มันระเบิดตูมๆออกมานะครับนั่นนะครับมันจะให้ธาตุเย็นนะครับแรงขึ้นครับเป็นจิตวิญญาณของอัลฟาเยตินะครับ ปล่อยระเบิดเยือกแข็งเป็นครั้งคราวขณะโจมตีนะครับตัวนี้พนะนานๆทีจะออกถ้าบอกว่าตัวไหนที่เป็นครั้งคราวนะครับนานมากนะครับกว่าจะออก เสริม buff นะครับเพิ่มระยะเวลา buff และถอน buff ที่คุณไล่นะครับก็คือเพิ่มระยะให้นานขึ้นนั่นเอง มีโอกาสอัญเชิญแสงศักดิ์สิทธิ์เป็นวงกว้างขณะโจมตีนะครับคุณเคยไปตีไหมครับไอตัวมู่หลานครับที่มันใส่โล่ตัวเองกลมๆนั่นแหละครับเมื่อคุณใส่จิตวิญญาณนะครับนั่นแหละครับตัวนั้นมันจะออกมาห่อหุ้มคุณนะครับ คือแสงศักดิ์สิทธิ์ของไอ้มู่หลานนะครับผมเรียกไอ้มู่หลานนะครับไอ้ตัวนี้นะครับสำหรับชิโนบินะครับเป็นตัวที่อันตรายที่สุดแล้วนะครับเพราะว่าพอเราคุณตีมันทำ damage ใส่มันไม่ได้นะครับมันจะทำให้เราตายครับเพราะเราดูดเลือดไม่ได้เราดูดเลือดแดงแต่ตอนที่มันใส่โล่นะครับเราจะดูดเลือดมันไม่ได้ครับเราจะเดี้ยงครับ <laughs> ไอ้ตัวนี้เป็นตัวที่ผมกลัวที่สุดนะครับ ลูกศรชั้นดีนะครับเพิ่มความเร็วลูกศรและมีโอกาสเจาะทะลวงวิถีกระสุนก็คือนะครับลูกกระสุนเราจากที่ออกไปช้าๆนะครับตรงข้ามกับกระสุนหนักเพื่อนๆครับเดี๋ยวกระสุนหนักค่อยว่ากันตรงข้ามกับกระสุนหนักเพราะว่านะครับกระสุนตัวนี้จะทำให้คุณนะครับลูกศรพุ่งไปเร็วถึงเป้าหมายเร็วนะครับแล้วสามารถทะลุเป้าหมายเพื่อไปโดนตัว ไปโดน monster อีกตัวหนึ่งประมาณนี้นะครับ แล้วส่วนจิตวิญญาณของมันนะครับเพิ่มพลังเมื่อคุณสังหารศัตรูติดต่อกันตัวนี้ก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะเพราะว่า monster เกมนี้มันบางครับมันไม่ดีครับต้องหาอะไรที่มันแรงในทีเดียวแล้วติดตัวตลอดนะครับโดยที่ไม่มีกฎเกณฑ์อย่างเช่นตัวนี้ครับมันมีกฎเกณฑ์คุณต้องฆ่า monster ก่อนถึงจะทำให้ damage แรงอะไรประมาณนี้ครับสำหรับผมไม่ค่อยชอบใช้สักเท่าไหร่นะครับไอ้พวกนี้นะครับมันไม่ค่อยดีครับ ตัวต่อไปนะตัวนี้เลยมานะจิตวิญญาณนะครับเพื่อนๆครับของอัศวินดำก็คือนะครับมีโอกาสทำให้เลือดไหลมานะก็คือฟันแล้วนะครับเลือดไหลคล้ายๆแบบนึกถึงภาพเราเมื่อนะกำลังต่อสู้อยู่แล้วเลือดไหลนะครับก็คือบาดเจ็บอะไรประมาณนี้นะครับเข้าตัวก็คือการฟัน2ครั้งนะครับคืออาชีพชิโนบิที่ต้องใช้เลยนี่นะครับเข้าตัวนะครับคือฟัน2ทีนะครับเฉพาะระยะประชิดเท่านั้นนะครับ ระยะไกลไม่ได้นะครับ สลามนะครับขโมยพลังชีวิตนะครับสำหรับตัวนี้นะครับดูดพลังชีวิตนะครับเมื่อศัตรูโจมตีพวกมันนะครับคือโจมตีศัตรูแล้วก็ดูดพลังชีวิตนั่นเองครับหลายๆตัวละครเพื่อนสัดส่วนใหญ่เลยนะครับ skill ดูดเลือดตัวนี้ครับเพื่อนๆครับเป็น item ที่ end game เลยนะครับเพื่อนๆครับเพราะอะไรครับเพราะเมื่อทุกอาชีพเลยนะครับถ้าอาชีพตัวไหนนะครับไม่มีติดตัวมาเพื่อนครับต้องหามาใช้นะครับส่วนใหญ่เพื่อนช่วยได้เยอะแล้วก็ผ่านบอสได้ง่ายขึ้นนะครับจิตวิญญาณสลามนะครับก็คือนะครับทำให้ไฟช็อตและเกิดอาการเจ็บปวดก็คือแบบว่าอ่อนแรงอะไรประมาณนี้นะครับแล้วทำให้ธาตุสายฟ้านะครับแรงขึ้นนะครับจิตวิญญาณสลามนะครับ sniper ทอง boost ความแข็งแกร่งนะครับก็คือเพิ่มความแข็งแกร่ง STR นั่นเองตัวนี้ครับถ้าเป็นรูปหมัดมันจะคูณ STR ให้นะครับ 50% 100% นะครับอยู่กับว่านะครับคุณจะใส่นะครับกี่อันมันเป็น buff ผสมนะครับผมเรียกว่า buff ผสมก็คือนะครับจะเพิ่มค่า STR ของคุณนะครับตามหน่วยที่มันระบุนะครับถ้าเกิดว่าใครอยากรู้ว่ามันเพิ่มเท่าไหร่ก็ลองไปหาใส่ดูนะครับ จิตวิญญาณนะครับช้าพลังเมื่อโจมตีอัตโนมัตินะครับก็คือตรงข้ามกับไอ้ sniper ตัวนี้เลยครับตรงข้ามกันเลยเพื่อนๆครับ นี่ครับตัวนี้เลยนะครับ ปูทองนะครับไอ้เจ้านั้นปูทองตัวนี้ปูธรรมดาครับ <laughs> ตรงข้ามกันเลยนะครับแต่ว่าไม่ค่อยดีนะครับแต่ถ้าเกิดว่าที่อยากได้จริงแล้วก็คือ orb มันนะครับเพื่อนๆ orb ตัวนี้ครับมันจะทำให้เราเลือดเยอะขึ้นนะครับพอเราไปลงดันวากิลี่หรืออะไรพวกนี้ครับมันจะทำให้เรานะครับ ยืนได้นานอึดขึ้นนะครับส่วนตัวนี้นะครับเพื่อนๆครับก็เหมือนกันนี่ครับเหมือนกันนะครับเป็นนะครับ จิตวิญญาณอัศวินตัวนี้แต่ไม่ค่อยดีครับผมไปลองแล้วการโจมตีแน่นอนแต่ไม่มีโอกาส critical นะครับคือโจมตีทุกดอกครับโจมตีแบบว่าไม่พลาดเลยนะครับแต่ไม่มีโอกาส critical ครับเท่านั้นเองนะครับสำหรับตัวนี้ง่ายๆเลยความหมายง่ายๆนะครับ ต่อไปครับ สับนะครับเพื่อนๆครับไอความเสียหายสับกระแทกนะครับทักษะระยะประชิดนะครับก็คือถ้ามันพูดว่าทักษะระยะประชิดคือทักษะที่อยู่ในตัวนะครับเธอทักษะทำให้แรงขึ้นครับแล้วก็เกิดแรงกระแทกมาเป็นทักษะบางประเภทนะครับ option พวกนี้ผูกชะตาเนี่ยคือมันเลือกใส่กับฮีโร่บางประเภทเท่านั้นมันก็เลยทำมาหลากหลายเพราะฉะนั้นเพื่อนๆตั้งใจฟังให้ดีนะครับผู้เล่นใหม่หรือผู้เล่นเก่าก็ตามนะครับออฟพวกนี้สำคัญมากมันจะทำให้คุณนะครับไปรวมของพวกนี้แล้วก็ทำให้ตัวละครเราเก่งขึ้นนะครับ เพิ่มความเสียหายกระแทกนะครับแล้วระยะประชิดกระแทกก็คือนะครับอย่างเช่น skill พวกบอสปูที่มันกระแทกขึ้นมาเห็นไหมครับที่มันกระแทกมีหินทะลุขึ้นมาจากพื้นนะครับนั่นแหละครับ skill พวกนั้นนะคือกระแทกนะครับจะทำให้แรงขึ้นนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณมี skill พวกนี้นะครับมันจะทำให้แรงขึ้นนะ เด้งกลับนะครับก็คือเพื่อนๆครับมันส่วนใหญ่ตัวนี้จะใช้กับพวกที่ว่า ยิงไกลนะครับกระสุนนะครับพอยิงออกไปปั๊มเพื่อนมันจะเด้งไปเด้งมาเด้งไปเด้งมาครับประมาณนั้นเลยเด้งกลับนะครับก็ตามที่มันบอกเลยพอยิงไปชนผนังมันจะเด้งไปเด้งมาครับ จิตวิญญาณนะครับต้านทานความเสียหายจากพิษและเพิ่มการฟื้นฟูพลังชีวิตนะครับก็คือพอลาเด้งเลือดนั่นเองมันจะมี buff บางตัวนะครับที่ว่าเด้งเลือดก็คือจะทำให้เด้งเลือดเร็วเร็วขึ้นนะครับประมาณนั้นเลย ส่วนเมดูซ่านะครับยิงหลายนัดนะครับเหมาะกับนะครับอาชีพที่ยิงไกลใช่ไหมครับจะทำให้ลูกธนูจากที่คุณยิงออกดอกเดียวใช่ไหมตรงๆดอกเดียวใช่ไหมครับมันจะแผ่ไปหน้ากระดานเลยครับเพิ่มอีก2นัดคือที่ผมใช้นะครับทั้งหมดเลยถ้าเกิดว่าคุณใส่3อันมันจะเพิ่มออกไปเป็น5นัดคือยิงเต็มหน้ากระดานเลยนะครับนัดเดียวก็1 2 3 4 5นัดนับออกไปเลยนะครับ1 2 3 4 5คือนับเป็นแถวไปเลยครับทั้งหมด5แถวนะเพื่อนนะไม่ใช่ยิงออกไปพร้อมกัน5ลูกนะครับแต่เป็นแถว5ลูกนั่นแหละแต่ว่าเรียงหน้ากระดานเลยเพื่อนนึกภาพออกไหมเรียงหน้ากระดานออกไป5ลูกเลยพร้อมกันนะครับแบบนั้นเลย จิตวิญญาณเมดูซ่านะครับก็คือจะสร้างความเสียหายนะครับเมื่อคุณอยู่ไกลๆอย่างเช่นนักธนูนะครับยิ่งไกลเท่าไหร่นะครับยิ่งยิงแรงเท่านั้นนะครับสำหรับจิตวิญญาณเมดูซ่านะครับ เข้าตัวตัวนี้บอกไปแล้วนะครับจิตวิญญาณตัวนี้นะครับเพิ่มความโจมตีปกตินะครับมีโอกาสทำให้เกิดการชาร์จโจมตีก็คือนะครับเหมือนกันเลยกับไอ้ปูตัวนั้นนะครับคล้ายๆกันเลย ปรมาจารย์เพลงดาบนะครับการโจมตีประชิดสามารถทำลายวิถีกระสุนได้คล้ายๆว่านะครับถูก sniper ยิงมาครับคุณก็ฟันเช้งเช้งเช้งเหมือนในหนังนั่นแหละนะครับประมาณนั้นเลยคือสิ่งที่ผมคิดนะครับ <laughs> คือฟันนะครับลูกกระสุนกลางอากาศแต่ว่ามันใช้ไม่ค่อยดีคือ buff ตัวนี้มานะ จิตวิญญาณตัวนี้ครับผมว่านะครับกากที่สุดแล้วนะครับปรมาจารย์เพลงดาบนะครับยังไม่รู้เลยจะไปฟันใช้ฟันกับใครนะครับเพราะเกมนี้มันไม่มี PVP monster เจอหน้าเรามันก็แตกแล้วนะครับจิตวิญญาณของมันนะครับสามารถอัญเชิญนะครับลูกสมุนนะครับก็ไม่ค่อยดีเหมือนกันพวกอัญเชิญเนี่ยเพราะอะไร damage นะครับเกมนี้ต้องเป็น damage ที่แบบ หนเดียวจบ damage แบบขึ้นทีเดียวนะครับลูกสมุนเนี่ยคุณลองไปเรียกดูครับฝ่าลูกสมุนจะเดินไปถึงนะครับคุณตีตายจนมันเกิดไปเกิดใหม่ประมาณ 8-9 ชาติแล้วนะครับ <laughs> ฝ่าลูกสมุนไอ้พวกนี้ยังเดินไปไม่ถึงเลยนะครับ เพราะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับจิตวิญญาณพวกนี้นะครับ แล้วก็ย่อสิ่งนะครับทำให้ความโจมตีปกติของคุณแรงขึ้นนะครับเพื่อนนะย่อสิ่งตัวนี้ดีมากครับเหมาะสำหรับอาชีพผมนะครับผมก็กำลังหามาใช้อยู่ออฟย่อสิ่งตัวนี้นะครับคือทำให้ความโจมตีปกตินะครับแรงขึ้นประมาณ 60% เลยนะครับขั้นแรกนะครับถ้าเกิดว่าใส่2ชิ้นประมาณ 30% 2 ชิ้นนะครับ 60% ครับสำหรับย่อสิ่งนะครับระยะประชิดนะครับระยะประชิดมอบโบนัสเสียหายป้องกันปกติระยะประชิดนะครับแล้วก็ป้องกันด้วยนะครับสำหรับระยะประชิดนะ ออฟตัวนี้ครับเป็นออฟแนะนำเลยนะครับ การโจมตีประชิดนะครับจะให้เกิดการทุบเป็นครั้งคราวก็คือแบบตีไปนะครับแล้วก็เกิดนะครับสถานะทุบอะไรแบบนี้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าขึ้นเป็นครั้งคราวเหมือนเดิมเลยเพราะนะยากนะครับติดยาก ทักษะกว้างคุณสามารถเกิดได้2ครั้งนะครับก็คือเพื่อนๆที่เกี่ยวกับพวกนักเวทที่มีนะครับ skill อะไรก็แล้วแต่ที่เป็นกว้างๆนะครับมันสามารถเบิ้ลคือแบบว่าเกิดได้2ครั้งอย่างเช่นคุณออก skill ไปแล้วรอบนึงอาจจะมีโอกาสออกอีกรอบนึงประมาณนี้นะครับนาทิโทว่าก็เป็นกับพวกนักเวทนะครับส่วนใหญ่กับพวกนักเวทก็จะใช้กันนะครับ เพิ่มความคล่องตัวและค่าสติปัญญานะครับก็มากับเพิ่ม INT นั่นเองนะครับเพิ่ม INT คล้ายๆกับ STR ตัวนั้นเลยที่เป็นรูปหมัดนะครับก่อนหน้านี้นั่นแหละครับ กอบบินนะครับ hyper ตัวนี้เพื่อนๆนะครับอาจจะงงสักนิดนึง hyper ตัวเนี้ยเพราะอะไรครับเพราะว่ามันเป็น skill ผสม hyper ตัวเนี้ยเพื่อนๆทุกตัวเลยจะมี skill item ที่มันล็อกอยู่ล็อกเลือดล็อก mana พวกนั้นแหละครับมันจะแปลนะครับไอ้ที่เราล็อกไว้พวกนั้นแหละจะทำให้ฟาร์มเร็วในการโจมตีของเรานะที่เราล็อกไว้มาเป็นนะครับความเสียหายก็ฟาร์มเร็วในการโจมตีนะครับมากขึ้นฟาร์มเร็วในการโจมตีมากขึ้นฟาร์มเสียหายในการโจมตีมากขึ้นนะครับมันจะแปลค่าตรงนั้นมาครับ hyper ตรงนี้อย่างงงนะครับเพื่อนๆไอ้ที่ว่านะครับล็อกเลือดล็อก mana ตรงนั้นแหละครับผมคือนะครับ item ผสมของ hyper นะครับ ฟื้นพลังชีวิตและพลังเวทเมื่อสังหารศัตรูนะครับก็ดูดเลือดประมาณนั้นฆ่า monster ได้ก็ดูดเลือดดูด mana ครับ กระสุนหนักนะครับก็คือตรงข้ามเลยนะครับกับไอตัวที่ว่านะผมบอกไปเมื่อสักครู่นะครับกระสุนหนักจากที่คุณออกไปเร็วนะครับมันจะช้าลงเพื่อมันจะค่อยๆลอยค่อยๆลอยครับแต่แรงใช่ไหมครับแต่แรงแลกมากับความแรงนะครับกระสุนหนักนะครับเพื่อนๆครับ ออกช้าแต่แรงครับ ปล้นเหรียญจากศัตรูเป็นครั้งคราวที่ว่าผมใช้ปืนโจรสลัดนั่นแหละครับคือมีโอกาสเงินตกประมาณ300นะครับแต่ว่าตกค่อนข้างยากเหมือนกันนะครับถ้าเกิดว่าจะให้ดีควรใช้กับอาชีพที่แยกร่างคือชิโนบินะครับแยกร่างแล้วมันมีโอกาสนะครับตกหลายตัวคือหลายๆตัวลุมยิงเพื่อนครับมันก็เลยนะครับมีโอกาสจะได้เงินเยอะมากกว่าชาวบ้านเขานะครับแต่ครั้งคราวเมื่อไหร่ก็ตามที่มันบอกว่าครั้งคราวคือยากครับตกแต่ว่าตกไม่เยอะนะครับ แผ่ไพศาลบอกไปแล้วนะครับถ้าตัวไหนผมบอกไปแล้วบอกซ้ำไปก็ขออภัยด้วยจำไม่ได้นะครับเพราะมันเยอะนะครับ buff จิตวิญญาณ ผูกชะตา item ผูกชะตาเกมนี้มันเยอะมากๆครับเพื่อนมันเยอะมากๆนะครับเยอะมากเลย ปล่อยระเบิดเยือกแข็งเป็นครั้งคราวนะครับเพื่อนๆครับเยือกแข็งก็คล้ายๆว่านะครับ ยังไงอะระเบิดขึ้นมาจากพื้นนะครับระเบิดขึ้นมาจากพื้น นั่นแหละครับเยือกแข็งเป็นครั้งคราวนะครับแต่ว่าก็นานๆทีก็จะออกทีเหมือนกันนะครับ เยี่ยมโหดนะครับมอบโอกาส critical นะครับและความเสียหาย critical นะครับเป็น buff ติดตัวนะครับตัวนี้นะครับเป็น buff ติดตัว เพิ่มพลังเมื่อคุณสังหารศัตรูติดต่อกันนะครับแบบนี้ผมก็ไม่ใช้นะครับเพราะว่ามันไม่ค่อยดีเมื่อคุณสังหารศัตรูนะครับมันถึงติดนะครับถ้าคุณไม่สังหารศัตรูมันจะไม่ติดแล้วถ้าคุณไปเจอบอสนะครับคุณก็จะฆ่าบอสตายพอบอสตายแล้วนะคุณได้ค่า stack ฟาร์มแรงว่าจริงแล้วคุณจะไปตีใครล่ะครับในเมื่อบอสตายไปแล้วนะมันจะใช้การไม่ค่อยดีเท่าไหร่สักเท่าไหร่นะครับสำหรับจิตวิญญาณหรือว่า item บางชิ้นนะครับที่มันมีข้อผูกมัดนะ จิตวิญญาณโวคลีนนะครับ เมื่อคุณโจมตีนะครับเล็งเป้าหมายด้วยพลังมืดจะสร้างความเสียหายคล้ายๆว่าตีแล้วนะครับพอคุณตี monster หรือว่าตีบอสนะครับจะทำให้เขาให้บอสตัวนั้นอ่ะเปลี่ยนธาตุนะครับเป็นธาตุมืดทำให้คุณนะครับตีแรงขึ้นมัน combo กับของ มัน combo กับ ดาบของมันนะครับดาบของมันดาบของมันนะครับหรือว่านะครับคนที่เล่นธาตุมืดนะครับสำหรับไอวาคูลีนนะครับตัวนี้นะครับใส่ไม่ยั้งเพื่อนๆครับตัวนี้ไม่ต้องงงนะครับคือเวลาที่เราออก skill ไปนะครับเพื่อนๆครับบาง skill นะครับมันนะครับออกไปปุ๊บเพื่อนๆครับแล้วมันต้องใช้เวลาในการวางพื้นนะครับนู่นนี่นะครับ skill มันจะออกไปทำ damage ในชุดเดียวแล้วก็กลับมาเร็วนะครับสำหรับ skill ตัวนี้นะครับ ใส่ไม่ยั้งนะครับคือทำ skill ออกไปทำ damage ปุ๊บกลับมาเลยครับทางกับคนอื่นนะครับที่ว่าออกไปนะครับมันต้องออกไปเดินเล่นทำนู่นทำนี่นะครับฝ่าจะกลับมานะครับชาวบ้านเขาออกไป 7-8 skill แล้วนะครับไอ้นี่ยังไม่กลับมาเลยนะครับประมาณนั้นคือทำให้ skill กลับมาเร็วแล้วก็ใช้ได้เร็วครับประมาณนั้นเลยนะครับใส่ไม่ยั้งนะครับ ตัวนี้นะครับ boost ความคล่องตัวก็คือนะครับเพิ่ม DEX นั่นเองเพื่อนครับเป็นคล้ายๆ skill พวก STR INT นะครับเหมือนกันเลย ทำให้นะครับ DEX คุณเยอะครับ มีโอกาสทำให้เลือดไหลนะครับฟันตัวนี้บอกไปแล้วนะครับผม ล็อกเป้าหมายนะครับเหมาะสำหรับคนที่นะครับเล่นตัวละครยิงไกลนะครับก็คือกระสุนตีโค้งเอาง่ายๆครับตีโค้งหาเป้าหมายเลยไม่ว่าคุณจะยืนอยู่ตรงไหนก็แล้วแต่พอยิงไปปั๊มเพื่อนกระสุนมันจะวิ่งเข้าหาตัว monster เลยนะครับ <laughs> อันนี้โคตรเจ๋งเลยมาแต่จริงๆแล้วครับมันไม่ค่อยจำเป็นยังไงคุณก็ยิงโดนอยู่แล้วครับเมื่อเกมนี้ครับยิงออกไปมันแม่งแผ่หน้ากระดาเลยนะครับยังไงก็โดนถ้ายิงไม่โดนกรณีเดียวครับคุณตาบอด <laughs> ฟื้นฟูหนึ่งครั้งเมื่อได้รับความเสียหายถึงตายนะครับก็คือเมื่อคุณใกล้ๆตายนะครับเพื่อนครับเลือดคุณจะเด้งปุ๊บขึ้นมาเต็มเลยนะครับประมาณนั้นเลย การสร้างความเสียหายจากพิษนะครับมีโอกาสความเจ็บป่วยนะครับก็คล้ายๆนะครับกับสลามนะครับพอเวลาคุณติดพิษนะครับทำให้เขาติดพิษแล้วถ้าเกิดมันให้มันเจ็บป่วยก็คือนะครับ พวกความต้านทานอะไรสถานะของคุณต่างๆนะครับจะลดลงไปน้อยลงนะครับทำให้คุณโดนแรงขึ้นโดน skill แรงขึ้นนั่นเองตัวนี้นะครับก็เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณโจมตี monster ก็จะดูดพลังเวทนะครับ สับบอกไปแล้วนะครับสับมาถึงพูดจิตวิญญาณนะฟื้นฟูชีวิตเมื่อสังหารศัตรูก็ตามนั้นเลยฆ่า monster เมื่อไหร่นะครับก็ได้เลือดนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณใส่ดูดเลือดเลยก็จบกว่านะครับไอ้พวกนี้มันไม่ค่อยได้เรื่องเท่าไหร่นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณใส่ดูดเลือดมันดีกว่าพวกนี้ยังไงคือนะครับพอเราคุณตีบอสหรือว่าตีอะไรก็แล้วแต่เมื่อครับไม่จำเป็นต้องฆ่าตายมันก็ดูดเลือดเดี๋ยวนั้นเลยนะครับไอ้พวกที่ว่ามีนะครับ ผูกมัดอะไรพวกนี้ไม่น่าใช้นะครับ สมาธินะครับก็คือลด cooldown นั่นเองครับเพื่อนๆครับลด cooldown ทำให้คุณใช้ skill ได้ไวขึ้นนะครับ ได้รับเอฟเฟกต์โกรธนะครับเมื่อโจมตี critical นะครับเมื่อคุณโจมตี critical นะครับจะทำให้คุณนะครับโจมตีแรงขึ้นครับเมื่อติด critical ก็จะโจมตีแรงขึ้นครับตัวนี้นะครับ จิตวิญญาณอันธพาลครับไม่น่าใช้เลยอันธพาลชื่อเขาบอกอยู่แล้วนะครับจิตแน่วแน่นะครับก็คือมีโอกาสลด cooldown ที่เหลืออยู่ของทักษะเมื่อคุณใช้ทักษะคือสามารถนะครับลด cooldown เดี๋ยวนั้นเลยไม่ว่าคุณจะใช้ไปแล้วมันจะเหลือลด cooldown นะเวลานั้นประมาณครึ่งหลอดหรือเท่าไหร่ก็แล้วแต่เมื่อมันจะหายไปเลยแล้วทำให้คุณใช้ได้อีกครั้งคือในกรณีทักษะในตัวนะครับคำว่าทักษะคือ skill ในตัวนะครับผม เมื่อคุณสังหารศัตรูนะครับ เนี่ยครับแบบนี้ครับเพื่อนๆมันไม่ค่อยน่าใช้ถ้าเกิดว่าคุณไม่สังหารศัตรูนะครับมันก็ไม่มีโอกาสลด cooldown นะครับ <laughs> มันมีข้อจำกัดอย่างเงี้ยครับมันไม่ค่อยน่าใช้เท่าไหร่ กระสุนหนักบอกไปแล้วนะครับใส่ไม่ยั้งบอกไปแล้วแกนพิษนะครับมาถึงแกนพิษครับเพื่อนๆแกนพิษบอกไปยังว่าไม่เป็นไรอย่างมั่งแกนพิษนะครับก็คือคล้ายๆนะครับไอ้พวกแกนพิษแกนสายฟ้าอะไรพวกนี้พอคุณตีไปนะครับเพื่อนๆครับแกนพิษพวกนี้มันจะระเบิดออกจากตัวเรานะครับนั่นแหละครับมันจะระเบิดระเบิดระเบิดออกไปนะครับแล้วมอบโบนัสความเสียหายจากพิษนะครับแล้วก็ต้านทานพิษด้วยนะครับพวกนี้จะเป็นค่าสถานะเดียวกันหมดเลยไม่ว่าจะเป็นสายฟ้าหรืออะไรก็คือทำให้สายฟ้าแรงแล้วก็ต้านสายฟ้าแล้วก็สามารถทำให้ระเบิดออกไปได้นะครับถ้าเกิดว่าเป็นพวกแกนพิษพวกนี้นะครับ แกนสายฟ้าก็เหมือนกันครับอารมณ์เดียวกับแกนพิษเลยนะครับทำให้นะครับไฟช็อตนะครับแล้วก็ต้านทานช็อตมีโอกาสระเบิดวิถีกระสุนธาตุนะครับระเบิดตูมๆออกไปเลยนะครับ ล็อกเป้าหมายบอกไปแล้วนะครับ โนวาร่าโน้มถ่วงนะทักษะกว้างคุณนะครับจะดึงศัตรูเข้ามาใกล้แทนที่จะกระแทกพวกมันออกไปก็คือนะครับดูดศัตรูนั่นเองเพื่อนะเกี่ยวกับพวกเวทนะครับทำให้ skill นะครับมันดูดศัตรูเข้ามาแต่ว่ามันใช้ไม่ค่อยได้เรื่องผมว่านะครับมันไม่รู้จะไปใช้กับอะไรอ่ะเพราะ monster นะครับมันไม่หนีเราอยู่แล้วมันวิ่งเข้ามาโจมตีเราอยู่แล้วนะครับแล้ว monster แบบว่ามันไม่เหมือนเกมอื่นนะครับที่ว่าจะดึงไว้นานๆหรือว่าอะไรแบบนี้นะครับถ้าเกิดว่าใครก็ลองไปใช้ดูลองใส่ดูนะครับแต่ว่าผมไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ก็เลยไม่รู้ค่าจริงๆของมันสักเท่าไหร่นะครับว่ามันใช้ทำอะไรได้นะครับ เสียงสะท้อนนะครับการไล่ทักษะจะทำให้เกิดการไล่ซ้ำนะครับตามรอบปกตินะครับก็คือ ทักษะนะครับที่คุณไล่ไปแล้วนะครับการไล่ซ้ำก็หมายความว่าติดเบิ้ลนั่นเองเพื่อนๆครับติดเบิ้ลนั่นเอง ประมาณนั้นเลยนะครับคือไล่ไปแล้วก็ไล่อีกอะประมาณนั้นนะครับทักษะไล่ซ้ำนะครับแต่ตัวนี้ผมไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่นะครับ น่าจะเป็นประมาณนั้นนะครับตัวนี้นะครับเพราะว่าผมไม่ค่อยได้ใช้นะครับสำหรับตัวนี้นะครับตามรอบปกตินะครับ ไล่ critical นะครับโอกาส critical นะครับสำหรับความเสียหายจากธาตุจะเพิ่มสูงขึ้นนะครับก็คือนะครับ skill นะครับโอกาสติด critical ง่ายขึ้นครับคือจากธาตุอะไรพวกนี้ครับจะติด critical ง่ายขึ้นนะครับก็เกี่ยวกับพวกเวทนั่นเองนั่นแหละครับพอคุณ skill ไปนะครับมันจะติด critical รัวๆเลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่ามันไม่ติดมันค่า critical คุณน้อยใช่ไหมครับมันจะทำให้คุณติด critical เยอะขึ้นนะครับ สำหรับไล่ critical นะครับ หลายนัดเอาบอกไปแล้วนะครับ แก่นเพลิงก็เหมือนกันเลยแก่นเพลิงแก่นสายฟ้าพวกนี้นะครับเหมือนกันเลยทำให้ไฟแรงขึ้นนะครับแล้วก็ต้านทานไฟระเบิดไฟครับ แกนรัศมีเหมือนกันเลยครับ แกนเงามืดก็เหมือนกันนะครับ เด้งกลับบอกไปแล้วบูสติปัญญานะครับก็คือเพื่อนๆครับเพิ่มสติปัญญาก็เพิ่มอินนั่นเองเพื่อนๆครับเพิ่มอินเหมือนกันนะครับตัวนี้นะครับ เพิ่มสติปัญญานะครับ ลูกศรชั้นดีนะครับลูกศรชั้นดีก็บอกไปแล้วนะครับบอกไปแล้วบอกไปแล้วสมาธิบอกไปแล้วนะครับ มีตัวไหนอีกที่ผมยังไม่ได้บอกนะครับเดี๋ยวลองมาไล่ดูครับฝ่าของเราบอกไปแล้วนะครับสับบอกไปแล้วครับสมาธิบอกไปแล้ว การสายฟ้าเข้าตัวบอกไปแล้วครับปรมาจารย์เพลงดาบบอกไปแล้วแรงโน้มถ่วงไม่ขนามือนะครับสำหรับไม่ขนามือตัวนี้นะครับบอกแล้วบอกไปแล้วมานะสำหรับชีวิตเต็มนะครับ ทิโนวานะครับบอกไปแล้วนะครับทิโนวา ลาย critical นะครับหลายนัด เยี่ยมโหดแผ่ไพศาลนะครับแกนรัศมีลูกศรชั้นดีใส่ไม่ยั้ง เด้งกลับก็น่าจะหมดแล้วนะครับเพื่อนๆครับสำหรับนะครับตัวนี้เพื่อนๆครับก็ลองมาฟังผมดูนะครับถ้าเกิดว่าใครไม่เข้าใจนะครับตัวไหนนะครับเมื่อสำหรับนะครับออผูกชะตานะครับหรือว่า ไอเทมผูกชะตาพวกนี้นะครับเพื่อนๆสามารถนะครับไปถามผมได้นะครับผมขึ้นไลฟ์สดตั้งแต่6 โมงเย็นนะครับจนถึง6 โมงเช้าโดยประมาณก็คือไลฟ์ยาวๆไปเลยเพื่อนๆครับ ถ้าเกิดว่าไม่เข้าใจตัวไหนนะครับถ้าเกิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง PINK ด้วยอากาซ่าด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ไปก่อนครับถ้ามีข้อมูลอะไรดีผมจะมาทำให้เพื่อนๆอีกนะครับผม